สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่โรงแรมเลยพาเลซนะคะ แล้วก็จะมานอนพักที่นี่นะคะทุกคนเราจะมารีวิวห้องกัน ค่ะเริ่มแรกตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ แต่ว่าเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ ตู้เก็บของนะคะ เปิดฝั่งนี้นะคะ
เปิดหลายฝั่ง
นี่ก็จะมีตู้เก็บของตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้
นี่ ก็
ก็จะเป็นที่ยืนได้นะคะ
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
แล้วก็จะมีที่นั่งได้ค่ะทุกคนก็จะมืดๆหน่อยนะคะ
นะ
เดี๋ยวเราขอเปิดไฟก่อนเอ้ยเปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ
ที่แขวนผ้าแล้วก็ที่เก็บ
แล้วตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นตู้เย็นนะคะทุกคน
ตู้เย็น
คืนนี้นะคะ เราพักที่โรงแรมเลยเอ้ยเลยพาเลซนะคะ ทุกคน
จะมีไฟด้วย
ใช่ค่ะทุกคนตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ และตรงนี้เป็นเตียงนะคะ เตียงใหญ่นะคะ สามารถนอนได้สี่คนเลยค่ะ เราทดทดลองนะ
โดดโดดเหมือนพี่อะไรนะ
พี่บี้เลย
พี่บี้เหรอ
เดี๋ยวจะลองโดดเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ทุกคน คนค่ะแล้วโรงแรมนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นสองด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสี่นะคะทุกคน
แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ตอนเย็นเราจะ ไปเล่นเออน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปให้คุณพ่อคุณแม่ เล่นฟิตเนสด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปเดินถนนคนเดินด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็ตอนเช้าว่าจะมีห้องอาหารนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อกระโดดเตียงเหมือนพี่บี้นะคะ ทุกคน
โอ้ใช้ได้อยู่
หนึ่งสอง มา นี่การจะกระโดดบ้างค่ะทุกคน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้
ไม่ได้ครับ
มันก็แข็งแข็งแต่นุ่มๆนะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นทีวี
ทีวี
แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็น
ออกไม่ได้นะ
อันนี้เป็นในเมืองนะคะ เป็นในเมืองเลยนะคะทุกคน
ใช่
เราจะไปรีวิวห้องน้ำ ให้คุณพ่อพารีวิวหน่อยสิ ไปไปไปพารีวิวหน่อย
ดูรีวิว
ให้เกดรีวิวนะคะทุกคน
มา
วันนี้งาน
ทุกคนเราอยากจะบอกอะไร ตอนแรกอะเราเข้าห้องผิดห้อง เพราะเราดูเป็นเบอร์เก้านะคะทุกคน แต่จริงๆเป็นเบอร์สี่นะคะ
พ่อดูดิ
ใช่
เฮ้ยดูดูสิไดร์เป่าผม นี่แล้วก็จะมีแบบบัคแล้วก็จะเป็นแบบสบู่แล้วก็เป็นแชมพูมีแก้วน้ำด้วยนะคะ แล้วก็น้ำ
แล้วตรงนี้เป็นโถส้วมค่ะทุกคน
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
shower มีที่อันนี้
shower โอ้โห มันจะไม่ได้ยื่นลงมาเลย
ใช่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปทำอะไรพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชวนพี่กีตาร์ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เวลาเอ่อเดินลงไปนะคะ ก็ต้องใส่แมสเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเวลาว่ายน้ำก็ถอดออกนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะทุกคน
คุณพ่อก็เปลี่ยนเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้คุณพ่อจะไปว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคน
แต่ว่าคุณแม่ไม่ว่ายนะคะ
ใช่ แม่ไม่ว่ายแม่ไม่ชอบว่ายน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขอห้องพี่กีตาร์กันนะคะทุกคนไปกัน ห้องพี่กีตาร์นะคะทุกคน นี่นะคะชุดว่ายน้ำของเราเขาแถมหมวกด้วยใช่ไหมเกด ใช่ค่ะ ใส่แมสกันนะคะทุกคน
ทำไมเราไม่ตัดลงไหม
ตอนนี้นะคะก็เช้าแล้วนะคะ แล้วก็มากินข้าวเช้านะคะ ที่ห้องอาหารของโรงแรมเลยพาเลซนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคนที่โรงแรมเลยพาเลซก็มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคน นี่เป็นที่ถ่ายรูปนะคะทุกคนสวยมาก ขึ้นไปอ่ะ ก็จะเป็นแบบรถไฟแล้วก็เป็นแบบที่นั่งนะคะ นี่ตรงนี้ นี่ดูสิ ดูนี่ ดูสิทุกคน ทุกคน
น่ากลัว
ดูสิ
น่ากลัวไหม นี่ก็จะมีที่ลงอีกนะคะ
เหมือนศาลาผีเลยนะ
ไม่เหมือน ก็จะเป็นเรือ เป็นเรือนแล้วก็มีโต๊ะประมาณนี้ และตรงข้างๆห้องกินข้าวก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว ตรงนู้นเดี๋ยว ตรงนู้นมันมีที่กินข้าวด้วย
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย